เฌอปรางรำบวงสรวงศรีโคตรบูรณ์ สวยงามหรือโดนบังคับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับรายการข่าวบันเทิงของเรานะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมาอัปเดตกันค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ เฌอปราง อารีย์กุล อดีตกัปตันวง BNK48 ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะตกเป็นที่จับตาอยู่เสมอ และล่าสุดค่ะ กับการปรากฏตัวในพิธีสำคัญอย่างรำบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชที่จังหวัดนครพนม ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ มีการจัดพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชอันศักดิ์สิทธิ์ณจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นพิธีใหญ่ประจำปีที่ชาวนครพนมให้ความสำคัญมากๆ และที่น่าสนใจคือ ในปีนี้ เฌอปรางซึ่งเป็นลูกหลานชาวนครพนม ได้มีโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในผู้รำถวายในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าการปรากฏตัวของเฌอปรางได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากแฟนคลับและสื่อมวลชน แต่หลังจากที่มีภาพและคลิปวิดีโอการรำของเฌอปรางถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีค่ะคุณผู้ชม หลายคนมองว่าการรำของเฌอปรางยังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าที่ควร บางคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่า ดูเหมือนโดนบังคับมารำเลย หรือไม่ค่อยพลิ้วไหวเท่าไหร่ทำให้เกิดคำถามและข้อถกเถียงกันตามมามากมายว่า แท้จริงแล้วการรำครั้งนี้เป็นอย่างไรกันแน่ แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะคุณผู้ชม เพราะก็มีอีกมุมหนึ่งที่ออกมาปกป้องและให้กำลังใจเฌอปรางอย่างเต็มที่ค่ะ แฟนคลับหลายคนออกมาชื่นชมในความตั้งใจของเธอ ที่เข้าร่วมพิธีสำคัญของบ้านเกิด แม้จะไม่ได้เป็นนักรำอาชีพ แต่เธอก็ทุ่มเทและพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้การแสดงออกมาดีที่สุด และแน่นอนค่ะ ความสวยงามของเฌอปรางในชุดไทย ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจไม่แพ้กัน สำหรับพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชถือเป็นประเพณีสำคัญที่สืบทอดกันมาของชาวนครพนม โดยมีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมรำถวายเพื่อแสดงความเคารพและศรัทธาต่อพญานาค ไม่ได้มีเพียงแค่เฌอปรางคนเดียวเท่านั้นนะคะ และการที่เฌอปรางในฐานะบุคคลสาธารณะเข้าร่วมพิธีนี้ ก็เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์และส่งเสริมประเพณีอันดีงามของจังหวัดอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ จริงๆ แล้วเรื่องราวแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการบันเทิงนะคะ การที่ศิลปินหรือคนดังทำกิจกรรมอะไรก็ตาม มักจะมีทั้งเสียงชื่นชม และเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดา สิ่งสำคัญคือการมองในหลายมุม และทำความเข้าใจบริบทของงานนั้นๆ ค่ะ สรุปแล้วดราม่าการรำถวายของเฌอปรางครั้งนี้ ก็เป็นเพียงมุมมองที่แตกต่างกันของผู้คนเท่านั้นเองค่ะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เฌอปรางก็ได้ทำหน้าที่ของเธออย่างเต็มที่แล้ว และเชื่อว่าแฟนๆที่รักและเข้าใจเฌอปรางก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจเธอเสมอค่ะ สำหรับวันนี้รายการข่าวบันเทิงของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของคนดังและข่าวสารในวงการบันเทิงได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ